คือเมื่อไม่นานเนี่ยผมเพิ่งตัดคลิปเสร็จก็ลงเป็นวิดีโอพรีเมียมเพื่อประกาศว่าเนี่ยวันเสาร์นี้มีคลิปใหม่แล้วลงวัน เสาร์6โมงเย็น ซึ่งไม่มีระบบชุมชนเลยโพสต์บอกไม่ได้เลยทำเป็นคลิปนี้เดี๋ยววันเสาร์ผมก็ตั้งนะตั้งให้ปล่อยคลิป6โมงเย็นเป๊ะๆเลยไม่ต้องมารอโหลดเวลาอยู่ แล้วก็ วันนี้คลิปมันจะได้ลงก่อนวันเสาร์เพราะอะไร นี่ผมอัดเวลา 17:26 น.ซึ่งจะพยายามลง ให้ทันตี 6ก็คือ6โมงเย็นนี้ให้ทันวันพฤหัส เรื่องที่ผมจะมาพูดเนี่ยก็คือเกี่ยวกับพ่อค้าที่ขายเรื่องหนังสือการ์ตูนเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเนี้ยสมงามพูดไม่เก่งกับเพื่อนไม่เต็มเต็งมีหลายที่ที่ผมดูคลิปแล้วเขาก็บ่นกันว่า ทำไมอ่ะอันนี้มันเป็นธุรกิจไปแล้วเหรอที่ซื้อมาขายต่อแล้วขายแพงมาก ซึ่งผมเห็นเนี่ยผมแบบโกรธเลยนะโกรธแบบกำหมัดไอ้ชั่วนี่เร็วจริง ก็คือว่า ใน Shopee เนี่ยมันเปิด Pre-order อยู่ว่าเล่มที่12ขายนะครับ ผมก็เก็บไว้ก็ไปขอพี่พี่เนี่ยขอซื้อหน่อย โอเคพี่ก็มาให้ซื้อวันนี้ แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็ กำลังจะซื้อ หมด มันหมดแล้วมันเป็นอะไร ผมก็นึกว่าคนทั่วไปเนี่ยซื้อแต่พอผมเลื่อนมาไม่กี่ครั้งเลื่อนปุ๊บปุ๊บ ผมก็เจอมีร้านร้านหนึ่ง เอามาขาย120 บาทจาก80อ่ะร้านแรก100คือ80 บาทร้านแรกก็คือ pre-order หมดแล้ว แล้วร้านนี้เอามาขาย3เล่ม3เล่มนะ3เล่ม ขาย120คือกะเอากำไรอ่ะ แล้วสรุปผมต้องจำเป็นต้องซื้อเลยเป็นเพราะถ้าไม่รีบซื้อเนี่ยของมันหมดตอนที่ผมกำลังคิดว่าจะซื้อดีไหม120นี้หรือรอร้านอื่นร้านใหญ่ๆที่เขา สั่งมาจากรักพิมพ์เลยผมก็มองว่า น่าไม่ทันมันจะมีไอ้พวกพ่อค้าซื้อมาเป็นเซตแบบเซตใหญ่ๆประมาณ10เล่มอะไรประมาณนั้นเอามาขายต่อ ผมก็กังวลว่าเป็นแบบนั่งอีกมันจะเอามาขายเป็น200เล่มละ200ผมก็เลยโอเคสั่งก่อนแล้วกัน ระหว่างกำลังจะสั่งของเริ่มหาย ก็คือจาก3เหลือ2ก็รีบสั่งโอเคตอนนี้คำสั่งซื้อปลายทางก็ยืนยันนะแปลว่าของผมได้ฮะ ก็ ผมจะมาพูดแค่นี้ว่าไอ้พวกพ่อค้าต่างๆเนี่ย หรือคนปกติอย่าซื้อนะฮะถ้าซื้อเอามาขายต่ออย่าซื้อบอกให้คนแบบ เขาซื้อแบบราคาจริงๆไม่ใช่เอามาขายต่อแบบนี้เอลนี่น่าได้มากเขาเพิ่งเปิด pre-order แล้วมันสั่ง pre-order หมดแล้วมันสั่ง4เล่มผมเชื่อว่าเล่มหนึ่งมันเก็บไว้ แล้วก็3เล่มเนี่ยเอามาขายต่อเอามาขาย120จาก80โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น มันเร็วเกินวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนมาบ่นแค่นี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยกดแชร์ก็ได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้อยากให้คลิปอะไรวันอาทิตย์นี้ยังไม่มีคลิปนะฮะวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับคอมเมนต์ด้วย